จักรยานคู่ชีพค่ะพี่น้องหาจ้อๆนี่แหละมื้อนี้ซุมื้อนั่นแหละ <laughs> เอาจ้อๆซุเที่ยนั่นแหละถ้ามึงได้มื้อนี้สิเป็นจั่งใด เห็ดมันปู เห็ดมันปูหรือเห็ดเหลืองนี่บ่แม่นจุดมุ่งหมายของเฮาค่ะมื้อนี้แต่ว่ามีก็เอา <laughs> มีก็เอาเนาะไผสิผ่านไปซื่อๆแต่บ่มีคนยังแล่นหาอยู่ ข่อยกำลังเห็นดอกแรกค่ะพี่น้อง ดอกแรกนี่เห็นบ่งามบ่อุ้ยตุปุติปิ ดอกแรกค่ะ ดอกแรกของปีสวยงาม กำลังตุปุติปิอยู่ก็มีข่อยจงไว้ กำลังตุปุข่อยจงไว้ จงไว้ทำมาเก็บผู้เดียว แถวนี้บ่มีคนเก็บดอกปลอดภัย ได้หยังก็เอาค่ะ เพราะว่าป่าเฮาน้อยสิเลือกกินบ่ได้เด้
คำว่าได้หยังก็เอานี่บ่แม่นบ่แม่นข่อยเก็บมั่วๆเด้อพี่น้องบ่แม่นว่าข่อยบ่ฮู้จักเห็ดเด้ข่อยก็พอฮู้อยู่ข่อยเก็บมาหลายปีแล้วหม้องนี้ศึกษามาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ก็อยากแนะนำพี่น้องคือกันคันแม่น คันแม่นอยากกินเห็ดอยากกินหยังทางเมืองนอกเมืองนานี่ก็ดูแลตัวเองเด้อค่ะแล้วก็ศึกษาดีๆซะก่อน
ของแบบนี้แหละค่ะ ที่คนไทยเอิ้นว่าเห็ดไข่มุก นี่แหละ มันสิเป็นแดงๆก้านๆจั่งซี้แหละ แต่ว่าบ่แนะนำเด้อค่ะ ต้องคนรู้อีหลีเด้อเห็ดไข่มุกนี่ แต่ข้อยเก็บกินอยู่ซุปี ดอกนี้บ่ค่อยงาม หนึ่ง สอง สาม ตาฮักเนาะกำลังงาม เห็ดไข่มุกกำลังออกค่ะพี่น้อง ตุปุติปิกำลังงามนะ ประมาณนี้ล่ะค่ะ ตุปุติปิกำลังงาม ยิ่งป่าเนี่ยถ้าตอนมันออกอีหลีนะ โอ้ยเอาบ่หวาดบ่ไหวเลย เขามาจุดเดียวได้เต็มกระตาเลยนี่ เห็ดอันนี้คนบ่ค่อยฮู้ค่ะ คนบ่ค่อยกิน เขาย้านมันอันตรายเนาะ ข่อยก็ย้านคือกันตอนแรกๆพอศึกษาดีๆแล้วได้กินแล้ว มันละแซ่บกว่าเห็ดอื่นเด้อพี่น้อง ของแบบนี้ล่ะค่ะ ที่คนไทยเอิ้นว่าเห็ดไข่มุก นี่แหละ มันสิเป็นแดงๆก้านๆจั่งซี้แหละ แต่ว่าบ่แนะนำเด้อค่ะ ต้องคนรู้อีหลีเด้อเห็ดไข่มุกนี่ แต่ข้อยเก็บกินอยู่ซุปี ดอกนี้บ่ค่อยงาม ทิ้งไปซะ หลายอยู่ค่ะป่านี่ค่ะมันออกนี่โอ้ยสุดยอดเลย ข้อยสิเก็บวางไว้ตามสายทางนี่ล่ะ เก็บวางคนรอแค่แหลไว้โอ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 ้ เก็บวางคนรอแค่แหลไว้นี่ล่ะยามขากลับย่างกลับมามันสิเหลือบ่ ถือว่าบ่ประสบความสำเร็จค่ะมื้อนี้แต่ก็พอได้ม่วนเนาะม่วนผู้เดียว ข้อยย่างเข้าป่ามาบ่ได้ถือกระตามานำกระตาพุ่นตั้งอยู่นำจักรยานพุ่น ใหญ่แล้วเฒ่าแล้ว ขายังงามอยู่ เอาแต่ขามันไปกินบ่ฮะ
ลองดองแกงกินเลย
นี่ไปทางเฒ่าละ ข่อยข้าไปเก็บหมากไม้อยู่เห็ดเฒ่าตายหมด นี่ เฒ่าตายเป็นเดินอยู่ ได้บ่หลายค่ะมื้อนี้แต่ว่าถือว่าประสบความสำเร็จ ป่าน้อยๆใกล้ๆบ้านเนาะ เอาแค่ม่วนค่ะเอาแค่พอนอนหลับ นอนหลับละข่อยมื้อนี้